ป้อง คนที่ด่า คนที่ว่าลุงว่าป้า เราก็ด่าซัดคืนให้ แต่ไม่ใช่ด่า ไม่ทันเขาสู้เขาไม่ได้ ไปบอกลุงลุงลุง ขอนไม้ด่าสู้เขาบ่ได้ลุงซอยขอนไม้เนี่ย ขอนไม้สู้เขาบ่ไหวไม่มี สู้เขาไม่ไหว ก็ต้องรับกรรมตัวเอง ด่าผิด เขาฟ้อง ก็รับผลกรรมนั้น นะครับ ไม่ได้เกี่ยวลุงเกี่ยวป้า ไม่ได้เกี่ยวใครทั้งนั้น ไม่ใช่ว่า สู้เขาไม่ได้ ก็ต้อง ฟ้องลุงฟ้องป้าให้ป้าให้ลุงมาช่วย นะครับ อย่างนั้น ต่อไป เราต้องอยู่ใน การควบคุมของลุงเหรอครับ เราไม่ใช่ เราเป็นคนที่ออกมาปกป้องนะครับ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับลุงกับป้า ไม่ได้เกี่ยวกับพี่นาที ครับ ขอนไม้ เบาดอนอย่างนี้ครับ ด่าด้วยใจ ด่าเพราะรักลุงรักป้าแต่ไม่ได้ไปเกี่ยวกับลุงกับป้า ฟังให้ดีนะครับ ฟังอีกรอบ ด่า ช่วยลุงช่วยป้า แต่ไม่ได้เกี่ยวกับลุงกับป้า ป้ากับลุง ไม่ได้บอกให้ขอนไม้ออกมาด่า หรือไปว่าใคร มีแต่ว่าเตือน ขอนไม้อย่าหนักนะ เบาได้เบานะ ลุงมีแต่เตือน แต่บางที เราก็ทนไม่ได้ เราก็ต้องสู้ครับ เห็นเมื่อก่อนไหมครับ จักรีโดนยังไง เปรียบเทียบน้องให้ดู แล้วเกี่ยวกับลุงกับป้าไหมไม่เกี่ยว ต้องรับผลกรรม ของตัวเอง ผลของการกระทำของตัวเอง บ่าวดอนก็ต้องรับ ทุกคนก็ต้องรับขอนไม้ก็ต้องรับถ้าขอนไม้พลาด ใครก็มาช่วยขอนไม้ไม่ได้ ใช่ครับ ก็ลุงเตือนเพราะเราห่วงเรานี่แหละครับ ขอนไม้อย่าหนักนะเบาได้เบานะ ลุงก็เคยเตือน แต่อย่างน้อย เราก็ไม่เคยกลับไปด่าลุงด่าป้า ใช่ครับ ด่าลุงด่าได้ครับพวกมันครับ ด่าจนโห ไม่รู้จะยังไงแต่พอเราด่าคืนครับหาเรื่องฟ้องครับ ไม่เห็นมีฝั่งเราไปฟ้องสักเท่าไหร่เลยนะครับ มีแต่ฝั่งนู้นครับเอาแล้วครับ เข้าข้อเมื่อไหร่กูซัดทันที เข้าข้อเมื่อไหร่ เอาเรื่องเข้าหาเงินทันที หิวเงินมากครับพวกนี้ครับ ใช่ครับพี่ทาง เด็กมันตีกันมันไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ มันไม่เกี่ยวกับใคร เอาเหมือนเราไปโรงเรียนนี่ครับ เราไปตีกันกับเพื่อน ถ้าพ่อแม่ไปทะเลาะกัน มันก็ผิดแล้วครับ เด็กมันตีกัน มันไม่เกี่ยวกับพ่อกับแม่ ใช่ไหมครับ ถ้าพ่อแม่ลงไปยุ่ง พ่อแม่ก็ผิด เอาเด็กมันตีกันเฉยๆมันก็ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเรื่องธรรมดา ก็เหมือนไอ้บูดนี่ครับ จะโยง เข้าไปหาลุงกับป้าให้ได้ แล้วทีมันครับ พ่อแม่มันออกมารับเต็มๆว่ามันเป็นลูก ทำไมมันทำได้ วิ่งตั้งหน้าตั้งตาไปช่วยเมื่อวานเนี่ย ไม่ใช่เหรอ เมื่อวาน บ่าวดอนไม่มีใครให้ไปช่วยสักคน บ่าวดอนไม่ให้ใครช่วยบอกไม่ต้องมาช่วย เดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับลุงกับป้า บ่าวดอนก็ทำถูกแล้ว ไม่ต้องช่วยผม ขอบคุณที่ให้กำลังใจผม ก็ขึ้นไลฟ์สดบอกอยู่ ไม่เกี่ยวกับพี่นาทีไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น เมื่อคืนก็ดูไลฟ์สดของพี่นาทีอยู่ พี่นาทีก็บอกเรื่องนี้เขาก็ไม่ยุ่ง ก็พร้อม ที่จะให้อภัยกัน นะครับ ฝั่งเรามันรักกัน นะครับ เหมือนเราเพื่อนเราโดนต่อยโดนตีนะครับ เราก็พร้อมที่จะออกมาปกป้องเพื่อน ออกมาช่วยเหลือออกมาให้กำลังใจ อาจจะช่วยไม่ได้ ก็ให้กำลังใจเพื่อนก็ยังดี ไม่ใช่เงียบมึงต่อยกันก็ไปว่ามึงเจ็บก็แล้วไปว่า งั้นเขาไม่เรียกเพื่อนกันหรอกครับ ไม่เรียกเสี่ยวกันหรอกครับ เรารักและนับถือกันมาแล้ว เพื่อนเจ็บเราก็เจ็บ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ร่วมทางกันมาหมดแล้ว เราก็ต้องเดินหน้าต่อไป คอยปกป้องซึ่งกันและกัน นะครับ ไม่ใช่ให้พวกเราโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียว ลุงโดนด่าอยู่ทุกวี่ทุกวันปล่อยเหรอครับ ปล่อยให้ลุงโดนด่าไปเลย ปล่อยไปเลยเหรอ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริง ใช่ครับพี่เมเม ฝั่งเราฟาดเรื่องจริงทั้งนั้นแต่ฝั่งนู้นมโน แล้วหาเรื่องเราอีก ยุแย่ยุแยง ที่จะไปพ่วงลุงพ่วงป้า ครับพี่เจจอย ขอบคุณที่เป็นห่วงครับพี่สาว ถ้าเรา ไม่ออกมาตอบโต้ ลุงก็โดนเละครับ ครับ ลุงก็โดนเละ ครับผมไม่ต้องเก็บแล้วครับ โดนเมื่อไหร่โดนเข้าคุกเลยครับ ไม่มีเงินเสียหรอกครับ ไม่ต้องห่วง ขอแต่ข้าวผัดน้ำโอเลี้ยงละมั้งครับหรือไม่ต้องส่งก็ได้ครับ ไม่ค่อยกินข้าวอยู่แล้วครับ ไม่ต้องคิดว่าผมจะมีเงินนะครับไม่มีครับ